สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับฝนนะคะ ในมุมมองดัชนีค่ะสำหรับวันนี้เป็นวันพุธที่ สิบสาม ธันวาคมเนาะเดี๋ยวเรามารีวิวแผนเมื่อวานกันก่อนเลยนะคะสำหรับคู่ ดี อี สามสิบ เนาะเราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้นะคะณจุดโซนแรกนะที่ราคาลงมาถึงโซนนะคะ น้องก็เด้งนะ แต่ว่าเด้งน้อยมาก เดี๋ยวจะพาไปดูจุดนี้นะคะ ใน time frame เล็กๆเนาะประมาณ เอ็ม สิบห้า เนี่ยค่ะจะเห็นว่าจุดเนี้ยที่ราคาเขาเคยมาเด้งนะคะ เป็นจุดแรกแล้วราคาเขากลับขึ้นไปเนี่ยก็ได้แค่ประมาณสัก สิบเก้าถึงยี่สิบ pip นะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยที่วาง เอส แอล ใต้กรอบโซน แต่จะบอกว่ากรอบโซนเนี่ยค่อนข้างบางมากนะคะ น้อยมาก การที่เราอะวาง ที พี เอส แอล ของ ดี อี สามสิบ เนี่ยก็อาจจะสักประมาณแบบ เออ สามสิบ pip ก็ได้นะคะ กลางๆ แต่ ยี่สิบ pip เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นในสาย scalping เนาะอ่ะใครที่เป็นในสาย scalping ก็สามารถเก็บตรงนี้ไปได้หนึ่งจุดนะคะ แล้วอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือด้านล่างของเราค่ะ บริเวณนี้นั่นเองนะคะ จะสังเกตว่า คิว เอ็ม เนี่ยที่เขามาเนี่ยเขามาใน time frame ที่เล็กมากๆทุกคน เล็กมากๆเลยมาแค่ เอ็ม ห้า นะคะ แต่ก็คือเข้าเงื่อนไขเนาะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ หลายๆคนก็ได้ไม้จุดนี้แล้วก็ ที พี ไปช่วงประมาณสัก สองถึงสาม ทุ่มนะคะ กลับมาต่อในแผนของเราวันนี้นะคะว่ากราฟนะคะเฉลยเราออกมาเป็นแบบนี้แล้วเราสามารถเทรดอย่างไรได้ต่อบ้างนะคะ เมื่อวานนะก็ ที พี ไปเก็บรวบๆเนี่ยคือสองแผนเลยนะคะ จุดนี้ทำลายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ามีการทำลาย demand หรือ supply นะคะ เราก็จะกลับไป ที่ด้านบนเนาะ ตอนนี้เราก็ได้น้องคนนี้นะคะที่เขาทำลาย demand จุดนี้ไปนั่นเองนะ ทีนี้ค่ะ เราจะเทรดยังไงดี เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ เอช หนึ่ง เนาะสำหรับ เอช หนึ่ง เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าอ้าวราคาเนี่ยขึ้นมา test พอเขาทำลายได้นะคะ ราคาขึ้นมา test supply แล้วลงต่อ ณ ขณะนี้ฝนเลยมองว่าการที่เขาทำรูปแบบนี้ค่ะ เขาอะเหมือนพักตัวอยู่ในกรอบจะเป็นประมาณนี้มากกว่านะคะ เริ่มบีบตัวอยู่ในกรอบแล้ว ฉะนั้นนะคะ ทางที่ดีที่สุดเนี่ย ก็ควรให้เขาเลือกทางดีกว่านะคะ ว่าเขาเนี่ยจะดีดขึ้นหรือจะดีดลงนะคะ ณ จุดนี้ แต่ถ้าราคานะคะ สามารถปรับตัวแล้วลงมาได้เนี่ย เขาก็ยังมี demand ด้านล่างเนาะที่สามารถเข้าเทรด buy ได้ตาม pattern นี้เลยนะคะ pattern นี้ยังคงใช้ได้ผลนะคะอ่า นี่ข้างล่างนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวขยับน้องมาให้นะคะ เป็นปัจจุบันนิดนึง นี่สามารถเข้าเทรดได้นะคะ อ่า แล้วถ้าราคาเนี่ยกำลังปรับตัวลงมาเนี่ย จะถึง demand เอช หนึ่ง ของเราแล้ว แน่นอนค่ะ เราก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะ โดยที่เราจะต้องรอ pattern นี้ที่สำคัญนะคะ อยากให้หัวตรงนี้ค่ะ low ของเขาเนี่ยชนะ low นี้ได้อีกนิดนึงนะคะ แล้วถ้าเขาสามารถกลับขึ้นไปได้ แต่อย่าเพิ่งทะลุโซนลงมานะ แล้วก็กลับขึ้นไปได้แบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะหา pattern ในการเทรด buy ขึ้นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าเขาไม่มี pattern น่ะ ก็จะบอกว่า ก็ยังไม่เทรดนะคะ รอให้เขามี pattern ก่อน แต่ว่าหน้า buy สำหรับ time frame ใหญ่เนี่ยยังคงได้เปรียบนะคะสำหรับ เอช สี่ เนี่ยเขาก็ยังตีลงมาไม่ได้เนาะ เอช หนึ่ง เนี่ยก็คือก็ยังตีลงมาไม่ได้เหมือนกันนะคะ น้องลงมาแบบ sideway ออกข้างนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าให้เขียนภาพสวยๆนะคะ ก็อยากให้เขาเนี่ยฉีกตัวไปทางใดทางหนึ่งนะคะ สร้าง base ให้เรา แล้วเราค่อยรอเข้าเทรดเป็นแบบนี้จะสวยกว่าเนาะอ่าสำหรับจุดนี้นะคะ ยังไงก็ต้องรอ pattern ของเขาอยู่ดีนะคะ ในขณะที่เขาทำสามเหลี่ยมปากปิดเนี่ย เราค่อนข้างที่จะต้องรอความชัดเจนนิดนึง ไปต่อกันที่น้อง ยู เอส ร้อยค่ะ สำหรับ ยู เอส ร้อย เมื่อวานก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะคะ ราคาเนี่ยก็มาตาม action เลย แต่ตรงนี้นะ ถ้าใคร buy ไว้ที่ขอบโซนนะคะ จะบอกว่าติด spread เออ ติด spread ตรงนี้นะ ติดแค่เท่าไหร่เองเดี๋ยวดูให้ โอ้โห น้อยมากนะคะ สักประมาณขอบโซนเลยเนี่ยจะเป็นประมาณ สามจุดหกหก pip อ่า สามจุดหกหก pip นะตรงนี้ แต่เมื่อวานที่เราบอกนะว่ากรอบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความกว้าง ถ้าเรารอ confirm เนี่ย ก็จะชัดเจนกว่านะคะ จะเป็นการประหยัด เอส แอล ของเราด้วย แต่เมื่อวานนี้ที่กลับลงมาเนาะ เขากลับลงมาไม่ถึงโซนนะคะ ขอบขอบโซนเลย แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปแล้วในวันนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยหน้าเทรด buy นะคะ ยังคงได้เปรียบ แต่ตอนนี้ราคาเข้าไปวิ่งเล่นเออ เข้าไปวิ่งเล่นในกรอบ supply นะคะ เราก็ต้องระวังนิดนึงนะ แต่ถ้าเราเห็นเนี่ยราคาเนี่ยเป็นแบบนี้ขึ้นมาแล้วตรงเนี้ยเขาอาจจะเป็น base ในการเป็น base ของเขาเนี่ย ถ้าเขามีแท่ง imbalance สามารถฉีกขึ้นไปได้ ตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะเล่น buy ขึ้นไปได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเราเห็นนะคะว่า เอ้ย เรากำลัง buy มา หรือว่าน้องเนี่ยเขามีพฤติกรรมที่ทำรูปแบบนี้เริ่มทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้า ก็ให้เราหยุดนะคะ ดูพฤติกรรมของเขานิดนึง อ่า แล้วก็สามารถเล่น คิว เอ็ม ลงมาได้ ซึ่งจะบอกว่า คิว เอ็ม ก็เป็น คิว เอ็ม ที่สวนเทรนนะคะ คิว เอ็ม ที่สวนเทรนนะ win rate น้อยอยู่แล้วนะคะอ่า แต่เราก็ต้องดูนิดนึงว่าเขาทำ pattern อะไรให้เราเทรดในวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนรักสนุกและการเทรดค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ